สวัสดีครับ ร้านย่าน้องไผ่ครับ วันนี้มาสวนแต่เช้า มาดูไผ่ที่ปลูกจากเม็ดนะครับ เป็นไผ่ซางหม่นนะครับ อันนี้อายุปลูกได้ สามปีนะครับ อันนี้ลำ ค่อนข้างสวยนะครับ ไม่ถึงกับสวยจัด แต่จัดว่าสวยครับ จากเม็ดปี หกสองหรือหกสามหรือหกหนึ่งอะไรนี่แหละครับ ปู่ก็จำคาดเคลื่อน สมองไม่ค่อยดีนะครับ นี่นะครับดู เพื่อนๆเห็นแล้วว่าสวยไหมครับ นี่นะครับปลูกข้างๆกับไผ่ สีสุกทองของปู่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ สีสุกทองกลายพันธุ์นะครับ ถัดไปนู่นก็จะเป็นไผ่เลี้ยงเอ้ยไผ่ซางหม่นที่เอามาปลูกพร้อมกันเนี่ยนะครับ จะให้ดูนะครับว่า ความสูงของกอประมาณไหนและความตรงประมาณไหนนะครับ นี่นะครับ สุดยอด ตรงครับ ก็แขนงก็พอมีนะครับพอมีให้เห็น ครับมาปลูก ข้างๆอันนี้ก็ไผ่รุ่นเดียวกันนะครับไผ่ กอแม่กอเดียวกันวันเดียวกันมาปลูกนะครับ อันนี้ยังประมาณนิ้วก้อยแต่ ออกสีดำๆนะครับ ก็ถัดไปนู่นก็ วันเดียวกันครับเป็นไผ่ซางหม่นทั้งหมดนะครับ ครับบางกอสวยบางกอไม่สวยนะครับ เราก็จะคัดเอาแต่ที่สวยๆ แต่ไม่สวยก็ปล่อยไว้ให้เป็นป่านะครับเราไม่ตัดนะครับ ไม่ตัดไม่โค่นทิ้งประโยชน์ ของไผ่มีทุกชนิดนะครับแล้วแต่เราจะไปใช้ อะไรนะครับ ครับรับชมกันแค่นี้ก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ